สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรครบสิบหน่วยนะคะ งวดแรกนะคะ สูตรนี้นะคะใช้ตัวเลขห้าตัวนะคะ งวดแรกนะคะได้เจ็ด แปด สอง สาม สี่นะคะ เข้าที่เจ็ด งวดถัดมานะคะ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะคะ เข้าที่หนึ่ง แล้วก็หกนะคะ ถัดมานะคะ เจ็ด แปด สอง สาม สี่นะคะ เข้าที่เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ งวดถัดมานะคะ เจ็ด แปด สอง สาม สี่นะคะ เจ็ดนะคะ แล้วก็สาม งวดถัดมานะคะ สอง สาม เจ็ด แปด เก้านะคะ สองนะคะ งวดถัดมานะคะ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ห้า แล้วก็ สองนะคะ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะทุกคน ตัวเลขงวดถัดไปเนาะ เจ็ดนะคะ บวกหกเป็นสิบสาม บวกเก้าเป็นยี่สิบสอง บวกสองเป็นยี่สิบสี่ บวกหกเป็นสามสิบ บวกแปดเป็นสามสิบแปดนะคะ บวกสี่เป็นสี่สิบสองนะคะ ตัวเลขงวดถัดไปนะคะทุกคนก็คือ เลขสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดนะคะ บวกหนึ่งเป็นแปด แปดนะคะ บวก หนึ่งนะคะ ได้เก้าเนาะ จับคู่นะคะ จับคู่นะคะก็จะได้สองสาม สองเจ็ดนะคะ แล้วก็สองเก้า สองสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็ แปดเก้านะคะ กันนะคะ เบิ้ลเนาะ สองสอง สามสาม เจ็ดเจ็ด แปดแปด แล้วก็ เก้าเก้านะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักหมื่น หลักแสนนะคะ หลักหมื่น หลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งหลักสิบคูณสอง ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยคูณด้วยสอง แล้วก็บวกตามด้วยสี่คงที่นะคะ เจ็ดหลักแสน บวกหกหลักหมื่น บวกเก้าหลักสิบ บวกสองหลักหน่วย บวกสามคูณสองได้หก บวกสี่คูณสองได้แปด บวกสี่คงที่นะคะ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม บวกเก้าเป็นยี่สิบสอง บวกสองเป็นยี่สิบสี่ บวกหกเป็นสามสิบ บวกแปดเป็นสามสิบแปด บวกสี่เป็นสี่สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่ง